วันนี้จะไปหาน้องชายสุดที่รักอีกคนนึง
เออ
แต่ตอนเนี้ย เหมือนรายการเนี้ยจะเหลือคนเดียวแล้วอีกคนนึงไม่ไหวแล้วล่ะ ไม่ไหวแล้ว หนักจากเมื่อคืนมาไม่ไหวแล้ว
เออ
นับนับ power nap
เฮ้ย เฮ้ย
แนบเหรอ
วันนี้พามาเที่ยวข้างนอก ไม่ได้มาเที่ยวห้างนี้ตั้งนานแล้วมาที่ เซ็นทรัลลาดพร้าว
เย้
เอ ตอนนี้จริง
ตื่นมาปุ๊บหิวเลย
เขาเปิดมาแบบนานพอสมควรแล้วเราเคยได้มีโอกาสไปเยี่ยมร้านเขาแล้ว วันนี้จะมาอีกร้านหนึ่งเขาเปิดมาสามสาขาแล้วชื่อว่า เคนภูปังไว้แขกรับเชิญคือเคนภูภูมิ
โอ้ดูฝืนหน้าดู
วันนี้จะมาถามเขาด้วยว่าเออเนี่ยเขาทำธุรกิจเก่งขนาดเนี้ยความรักมันเป็นยังไงนะ
ลองไปถามเขาดู ลองไปถามลองคุยกับน้อง
เข้าไปถ่ายข้างในดีกว่า
แล้วเอมี่อะ
เราไม่เรามาบอกด้วยเป็นยังไง ซื้อกลับมาฝากด้วยนะ เดี๋ยวมันวุ่นวายเห็นสนิทกันได้คุยน้องได้คุยแบบผู้ชายผู้ชาย
เออ
เสียงแหบมากเลยไม่ได้ยินเลยเนี่ยว่าพูดอะไร
เรามาตามกลิ่น
ใช่ไอ้ก็มาตามกลิ่นเหมือนกัน
อันนี้ล้างแล้ว
ไหนอะอยู่ไหน
น้อง
เอ๊ เคนภูภูมิเคนภูปังครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหยินดีด้วยมากยินดีด้วย
โอ้ย
สาขา
ครับ
มากๆ
ใหม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สาขาใหม่ อันนี้ไม่ใช่
ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่
เขาเปิดสามสาขา
ไม่ไม่ใช่เลย
อันนี้อะไรเอาละสิ
เออมั่วอีกแล้วเนี่ยเพิ่งตื่น
งวงเงีย
อัน
ไม่
สุด
อันนี้เป็นสาขาแรกในกรุงเทพ
อ่า
ๆที่เป็นขนมปังใช่ไหม
มันเป็นขนมปัง
ร้านขนมปัง
มันเป็นขนมปังทั้งร้านอยู่แล้วเคนภูปังเนี่ยคือร้านขนมปัง
ย้อน
เอางี้เอางี้มีกี่ร้านมีร้านมีกี่ร้านเนี่ย
ย้อนกลับมาแล้วเดินเข้ามาใหม่ ตอนนี้มีห้าสาขา
มีมีห้า
อ่าฮะ
ห้าสาขาแล้วมีร้านอะไรบ้างหมายถึงว่ามีร้านนี้ก็อยากรู้อ่ะ
ใช่ โอ๊ย ไปดีกว่า
เคนภูปังห้าสาขา
แล้วนางทำร้านอื่นด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่แต่ว่าอันนี้ของนางไงเคนภูปัง
เอาไปไปไป
ไป
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยฮะพี่มี่
พี่ไม่เพิ่งตื่นนะ
เออ
พี่มี่แฮงสุดๆเรียนตามตรงอ่ะ
ห้าสี่สามสอง
มานี่นะคะเคนภูปัง
เออ
เออ
มาตามกลิ่นกลิ่นหอมมาก
เออไม่เอาแบบเมื่อกี้อะไร
อืม
ไม่เอาไม่เอา
มัน ขนม
เอาแล้วนิด
ไม่เอาไม่เอา
เคนภูปังมันก็เป็นขนมปังอยู่
เดียวนิดเดียว
เออ
เอ
แล้วเออวันนี้มามาชิมมาชิม
อ ครับครับ
นี่เขาโด่งดังมากเลยติดตามตั้งแต่ตอนแรกจริงๆรายการเราเนี่ยจะมาถ่ายตั้งแต่แรกแล้วนะที่เขาเปิดอ่ะเออแต่ตอนนี้พร้อมทุกอย่างแล้วนะ
อืม พร้อมแล้วพร้อมแล้วโอเค
ห้าสาขาพาเข้าไปหน่อยแล้วกันนะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดือดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหร้านร้านก็แคบนะทำไมคนเยอะจังทำไมเขาไม่เขาไม่ขยายพื้นที่ไม่บอกเขาว่า
เรา
ทำไมไม่บอกเขาอะครับ
<laughs> มันมันมันได้แค่นี้
เออเอาอะไรดีถ้ามาสมมติเคนภูปังเนี่ยจะต้องสั่งอะไรเคน
ก็ต้องสั่ง toast เพราะว่า toast ของเราอร่อย
อ่ะ
เมนูไหน
ตัวไหนเหรอ
signature ก่อนเลย
จัดไปครับ signature
signature ครับ
Signature หนึ
แล้วก็เอา
แล้วอะไรอีก
่ง
French toast crème brûlée อะโวคาโดไอศครีม
French นี
นี
ตา
่
่
ยก่อน
แล้วก็ เอาเป็น butter toast คูนาฟ่านี่ครับแล้วก็
อืม น้ำถ้าน้ำ
อันนี้เธอกินปะ
อันนี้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 
เธอชอบกินนี่
เอาเอาโอ้ยชอบมากเลย
พี่ซีชอบกิน
ชอบชอบ
นะเป็นมะม่วงอกล่องมาจากสวนผมที่สิงห์บุรีด้วยนะ
เอิม
เฮ้ย
เอาแค่มะม่วงก็พอครับอกเนี่ยเดี๋ยวหาแถวนี้เอาเดี๋ยวมีอยู่แล้ว
อ๋อ <laughs> ชอบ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 
น้องก็ชอบ ชอบชอบได้ครับเอาอันนี้ก็ได้ครับ
เอาอันนี้ครับ
อร่อยไหมครับ
โอเค
ครับ
อร่อยจริงๆไหมฮะ อร่อยจริงๆนะไม่ใช่ว่าเคนอยู่นี่แล้วบอกว่าอะไร
เหมือน
มากินกี่ครั้งแล้วครับมาทานกี่ครั้งแล้ว
เพิ่งมาทานครั้งแรกก็เจอ อร่อยไหมคะ
อ๋อ
แล้ว เป็นไงบ้างครับ
คิดว่าตัวโทส กับเจ้าของร้านอันไหนอร่อยกว่ากันครับ
โอ้
อ๋อเพราะยังไม่ยังไม่อ๋อยังไม่ได้ลองเจ้าของร้านอ๋อโอเคตามนั้น
ยังยังยัง ยัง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 
โอเคหยอกหยอกหยอกไปไปไป
ลองพักก่อน
ตอนนี้นี่กลายเป็นแบบว่านักธุรกิจอะไรแบบดีเจก็เป็นนักแสดงก็เป็นตอนนี้
ครับ
ทำไมทำทุกอย่างเลยนะ
แอบดูเห็นซีรีส์กำลังถ่ายอยู่นะนะตอนนี้กำลังออนอยู่เลยชื่อเรื่องชื่อว่า
ครับครับ เอ่อโกสครับลวงลับจับตาย
โพส เล่นกับคุณเต๋าสมชายเข็มกลัดด้วย
ใช่ใช่
ไอ้ส่วนเรื่องของนักแสดงอ่ะ
<laughs> ครับ
เราสองคนน่ะไม่แปลกใจเราเป็นแฟนคลับน้องอยู่แล้วเรารู้จักกันมานานมากๆนะ
อืม มาก
ตั้งแต่เคนเข้าวงการแล้วตอนนี้กี่ปีแล้ววะเคน
น่าจะประมาณสิบสามได้แล้วอ่ะก็เข้าก็เจอพี่ซีเลยอ่ะ
เออสิ ใช่ก็เข้ามาพร้อมกันอ่ะมา
อืม
หรอ
ไม่ก็คือตอนที่เข้ามาตอนแรกๆเลยอยู่
ใช่
แต่เรารู้จักสนิทกันจาก
แล้ว
Help Me
ใช
ใช่
Fitness ด้วย
่ใช่
ใช
กัน
่
เราก็ไปร่วมรบกันมาแหละเออแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันแหละ
<laughs>
จ้า
เรื่องราวดีๆที่เก็บไว้ในความทรงจำ
ร้านอาหารทำธุรกิจเยอะแต่ตอนนี้
จ้า
ครับ
เรียกว่าเคนภูปังเนี่ยถ้าเรื่องโทสเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงพี่อะได้ยินมาเมื่อกี้พี่ไปเจอวิวมา
อืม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 
คุณแม่บอกเลยว่าถ้าเรื่องขนมปังเนี่ยต้องไว้ใจเคน
เออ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 
โอ้โหจริงเหรอ
ทำไมอ้าวเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเออ
เขาบอกว่าเคนจะรู้แหล่ง เออเขาบอกเคนจะรู้แหล่งว่าขนมปังร้านไหนอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเจ้าพ่อขนมปัง
อ๋อ
จริงไหมว่าคุณถ่ายละครสมัยก่อนคุณเนี่ยคือเวลาใครมีขนมปงขนมปังแม่เดี๋ยวผมซื้อให้อะไรทำไมเคนถึงรู้เรื่องขนมปังเยอะเพราะอะไร
มันมันจุดเริ่มต้นมันบังเอิญมากพี่ซีคือมันเริ่มจากหาดใหญ่ใช่ไหมคือเราอ่ะ
ยังไง
เราต้อง
บ้านพี่เลยนะนั่นน่ะหาดใหญ่อืม
ใช่คือผมไปไปอยากไปทำสวนทุเรียนไงก็ไปทำนู่นทำนี่
มาอ้าว อืม
แล้วทีเนี้ย partner ผมคนที่ทำเคนภูปังเนี่ยเขาทำไอ้ caramel toast มาให้ผมกิน
อืม
ผมก็กินกินกินไม่ไม่รู้จักมาก่อนกินกินกินเฮ้ยโอ้โหแม่งอร่อยว่ะขออีกอันกินกินกิน เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าเราอ่ะ กินขนมกิน toast อ่ะคนเดียวหมดสองจานทั้งทั้งที่แบบ เราก็
มึง
ชอบออกกำลังกายอ่ะ
มึงหิวหรือเปล่าหรือว่าอะไรฮะเคน
มันอร่อย
เพราะไอ้นี่คือถ้าหิวนี่หงุดหงิดเลยนะถ้าไม่ได้กินข้าวอ่ะ
งวดนี้
เออเออจำได้คล้ายๆเออ
หงุดหงิดเลยนะเออจะ
แต่ปรับแล้วปรับเปลี่ยนแล้ว
เออคล้ายๆ
เออจะหงุดหงิดเลยนะ
ปรับเปลี่ยนแล้วปรับเปลี่ยนแล้ว ปรับเปลี่ยนแล้วปรับเปลี่ยนแล้ว
คาราเมล toast ถือว่าจริงๆในบ้านเราอ่ะเคน
อืม
เราชอบกิน toast นะคนไทยนะจริงๆพวกร้าน
ใช่
toast ส่วนใหญ่ก็จะกินกันแต่คือเคนปกติเคนไม่ค่อยกินเหรอหรือว่าไง
อืม ไม่ไม่ค่อย
อ่า
ไม่ค่อยพอไปกินปุ๊บเราก็เลยแบบเฮ้ย
อืม
อันเนี้ยขอขายที่หาดใหญ่ได้ไหมเพราะว่าเราต้องไปหาดใหญ่ทุกเดือนอยู่แล้ว
อืม
เออ
แล้วเราก็มาพัฒนาสูตรขายหาดใหญ่ดีกว่าขายแบบนักท่องเที่ยว
อืม
อืม
มาลงมาเล
เอ่อขายมาลงมาเล
อ่าอ่า
สิงคโปร์
ใช่มาเลสิงคโปร์เอาเป็นค่าเครื่องบิน
อ่าอ่า
อ่า
เอ่อค่าที่พักเราเวลาเราต้องบินไปอะไรเงี้ยมันเริ่มจากอย่างนั้น
คือแสดงว่าไม่ตอนแรกไม่ได้คิดจะแบบจริงจังขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้จริงจังแบบว่าจะขยาย
อ่า
ไม่ไม่ได้คิดว่าจะขยายเข้ากรุงเทพด้วยซ้ำพอดีว่าพอเราเปิดหาดใหญ่ปุ๊บแล้วโอ้โห
สาขามา อืม
กระแสตอบรับดีมากอ่ะ
ดีคนชอบ
อืม
อืมแล้วเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำออกมา มันอร่อยแล้วก็ทุกอย่างในร้านเนี่ยมันก็เป็น
อืม
homemade ของเราหมด
ขนมปังก็ทำเองอย่างเงี้ยเหรอ homemade หมด
ทำเองหมดครับไอศครีมทำเองหมดพอดีมีพารากอนติดต่อให้ไป
อ่า
pop-up ที่พารากอนเดือนหนึ่ง
pop-up แปลว่าอะไรอ่ะ
pop-up ก็คือเหมือนไป
เพราะว่าเออเป็นไม่ได้เป็นร้านจริงจัง
ร้านออกบูธ
ออกบูธอ่าไปประมาณนั้นเราก็เลยคุยกันว่าถ้าเราไปลองพารากอนแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งอ่ะ
เออแบบมา อืมอืม
จากหาดใหญ่มากรุงเทพมันไกลมากพี่ซีเราต้องมีทั้งครัวกลางมีทั้งออฟฟิศใหม่ต้องทำอะไรใหม่
อืม อืมอืมอืม
เราก็ตัดสินใจกันอยู่ประมาณเดือนกว่าๆว่า เราจะอยู่แบบสบายๆที่หาดใหญ่หรือว่าเราจะมาถ้ามาถอยไม่ได้แล้วเราต้องเดินหน้า
อืม อืม อืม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 
ต่อเรื่อยๆ ก็สรุปว่าเอองั้นเรามาลองสู้สักตั้งหนึ่งเข้ากรุงเทพ
อืม อืม
ก็มาเปิดที่พารากอนเดือนหนึ่งแล้วก็มาที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
อืม
ที่พารากอนเราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะครับก็
ในเรื่องของระบบหลังบ้านหรือว่าอะไร
ทั้งระบบหลังบ้านทั้งการที่เราจะต้องโปรโมทยังไงจะต้องจัดการ
อืม
กับคนในกรุงเทพยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่หาดใหญ่เนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องโปรโมทอะไรเยอะเพราะว่า
อืมอืม
คน
พื้นที่
ในจังหวัด
มันก็กิน
ค่อนข้าง
อะเนาะ
นะนะอ่าอ่าอ่า
ไม่มันมันเล็กไม่ไม่ใหญ่มากอืม
อืมใช่ พอเข้ามากรุงเทพเนี่ยเรารู้เลยว่าโอ้โหแบรนด์เราเนี่ย
คู่แข่งก็เยอะนะ
คนในกรุงเทพไม่รู้จัก
อ่
เออเออ
คนในกรุงเทพไม่รู้จักแล้ว
า
เราเดือนนั้นเป็นเดือนที่แห่งการเรียนรู้เลยพี่ซีพีเอมี่คือ
อืม
อืม
บอกเลยว่าเดือนแรกเนี่ยเจ็บ
พอไหมตอนแรกที่แบบแบบเออเนี่ยไม่
พอ
ไม่ต้องทำเนี่ย
ตอนแรกก็อยู่กันสบายสบายแล้ว
เออ
ประมาณเนี้ยสบายแล้ว
ไม่ใช่
มาหาเรื่องใส่ตัวปะวะอะไรเงี้
เอาไหม
เออ
ย
เอาไหมเต็มไปด้วยความฝันมาปุ๊บพอเข้ากรุงเทพปั๊บไปไง
ใช่ ใช่ โอ้โหเดือนแรกที่พารากอนคุยก็ปรึกษากันเครียดเลย
กลับไปคุยกับ partner ยังไง
อืมเออเออเออ
อ่ะแบบ ก็มีอยู่สองทางเลือกทางเลือกก็คือ ลุยอีกทางเลือกหนึ่งก็คือ
ไปอีกไปต่อ
กลับไปสบายๆเพราะว่าอยู่นู่นเราสบายมากอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องมาก็ได้
อืมอืม
อืม
แต่ก็คุยกันว่า product เนี้ยมันยังมีช่องทางที่ ที่มันจะแทรกเข้ามาใน
อืม
ในกลุ่มธุรกิจนี้ได้แล้วเราก็
คิดว่ามันโตได้
ใช่เราคิดว่ามันโตได้แล้วเราก็มั่นใจในรสชาติของ
อืม
ของสินค้าเรา
ของตัวเองอ่ะ
อืม
อืมแล้วเราก็มี passion มากพอที่จะที่จะไปต่อกันอะไรเงี้ยด้วยความที่เราไม่ได้ไม่เคยทำแบรนด์ออนไลน์หรือว่าทำการตลาดออนไลน์มาก่อน
อืม
อืมอืม
อืมอืม
แล้วเราก็เป็นคนค่อนข้าง เงียบๆอะนะ
ไม่ได้โซเชียลไม่ได้โซเชียล
เออไม่ค่อยไม่ได้หวือหวาไม่ได้หวือ
เออ
จ๋า
หวาไม่ได้คอนเทนต์
ไม่ได้หวือหวาใช่ไม่ได้คอนเทนต์จ๋าเราก็รู้สึกว่า
อืม
เราโปรโมทประมาณเนี้ยของเราก็น่าจะโอเคแล้วอะไรเงี้ย
เออน่ารักน่ารัก
อ่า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 
น่ารักน่ารักแต่พอมันเข้าสู่ทะเลใหญ่เนี่ย
เออ
อืม
มันทำให้เราเห็นเลยผมก็ไปยืนยืนมองร้านกันทุกวันนะพี่ซีที่พารากอนนะคนเดินผ่านไปผ่านมายืนมองเลยนะ คนแม่งเดินผ่านเหมือนแบบไม่เห็นอะ
ไม่ได้
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ยังไม่ได้มีใครสนใจ
คือเรามั่นใจว่าลึกๆเรามั่นใจว่ารสชาติมันอร่อยแต่คนไม่
ใช่
คือถ้าคนที่กินอ่ะคน
รู้จัก
คนไม่
ชอบ
เออแต่คน
รู้จัก
เออ
ไม่รู้จักเออ
คนไม่รู้จักร้านเรา
ก็คือต้องทำยังไงให้ awareness ขึ้นไป
เออ อะไรคือเคนภูปังวะคืออะไรวะ
ใช่ เออไม่ไม่รู้จักพอมาที่ลาดพร้าวเนี่ยเราคุยแล้วว่าอันเนี้ยคือเราต้องทุ่มสุดแรง
อืมอืม
ถ้าเราไม่ได้ที่นี่อีกเนี่ยกลับหาดใหญ่แน่นอน <laughs>
เออ
ก็ลองดู
ผมก็เริ่มศึกษาแล้วคือ
อืม
อือฮึ
เรื่องการ marketing ทั้งหมดเนี่ยเป็นผม
marketing
อืม
ที่ต้องศึกษาทั้งหมดผมก็ดูแล้วว่าแบรนด์อื่นเขาทำยังไงยังไงใช้ใครบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เราก็มาลองคำนวณแล้วโอเคงั้นเราเริ่มจาก คนนี้
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็
นะ
influ เข้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอเคเฮ้ยมันเริ่มมี
อ่า
มันเริ่มมีเว้ย ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่มันทำให้ผมแบบเปลี่ยน เรียกว่าอะไรเออเปลี่ยน
mindset
mindset ก็คือ ผมไป ไปอ่านอะไรมาสักอย่างเห็นเป็นข้อความเขาบอกว่าเออบางทีคนเราต้องต้องหัด ขอ
ความความ
ขอ
ขอความช่วย
ช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย
เหลือ
อืม
คือผมไม่กล้า
อืม
คือผมก็รู้สึกแบบเกรงใจอ่ะด้วยความที่
เกรงใจ
เราก็ค่อนข้างเงียบมากมากอยู่แล้วไม่ค่อยจะแบบออกไปสุงสิงกับใครเราก็รู้สึกว่า
อืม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 
แม่งเพื่อนก็ไม่ค่อยมีเอาไงดีวะ
นะทำธุรกิจเราก็ต้องมีเพื่อน
ว่างปั๊บเปิดเป็นไปออกกำลังกายเปิดดีเจนู่นนี่นะอยู่ข้างนอกเหมือนหวือหวาแต่จริงๆเป็นคน introvert เหมือนกันนะไอ้เคนไม่ค่อยพูดเออ
เออ อืม ใช่ ผมก็เลยแบบโอเคงั้น ลองแล้วกันเริ่มจากทักไปหาพี่พี่ๆที่เขาทำแบบทำรายการนู่นนี่นั่น
อืมอืม
ทักไปถาม rate รีวิวเขา
อืม
อืม
คือ
อืม
ก็เริ่มจากตรงนั้นพี่ซีเราก็
อืม มันใช้เวลานานแค่ไหนที่แบบเอาวะมาวะอย่างเงี้ยตอนไหน
อาทิตย์แรกคือตูมเลย
เจ็ด
ได้เลย
คนลุกเลยอ่ะไอ้เหี้ย
อาทิตย์แรกคือได้เลยพี่เพราะว่าตอนนั้นเราก็
อืม
คิด
ศึกษามาแล้วนะ
อืมเราเราคิดมาแบบ
มามาแล้วล่ะทำแล้ว
ใช่คือ
แล้วเป็นไงกลับบ้านแบบกลับไปคุยกับ partner ไหมเฮ้ยอยู่ต่อได้วะ อยู่ต่อได้วะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างงี้ไหมอย่างงี้ไหม
ใช่พี่ คือแบบว่า ตอนแรกพับเสื่อแล้วอะ
เออ
กางเสื่อใหม่ โอเคกางเสื่อวางหมอนวางผม
เดินทางกลับหาดใหญ่หวา
นอนได้ หาดใหญ่วะ
น้องเคนทำที่หาดใหญ่หวาไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
bye bye นี่พี่บ้านพี่ด้วยเนี่ยเพื่อนเพื่อนเยอะแยะ
บายบาย
เอออ่าโอเคเดี๋ยวชิมมันก่อนอันนี้อะไร
เออ อันนี้เป็น caramel toast ครับ signature ครับ
ไม่เคยกินเลยว่ะจริงๆนะ
โอ้ย
ต้องลองต้องลอง
พี่ไม่เคยพี่ไม่เคยกินเลย
ค่ะโอ้
ก็
กิน
ตาย
หั่นธรรมดาเดี๋ยวทีละอันนะทีละอันนะเอานี้ก่อนนะ
พร้อมกับใช่ กินพร้อมกับไอศครีมเลยครับ
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง
เนี่ยมันหงุดหงิดเนี่ยคนแม่งจะกินน่ะเวลากูเวลากูหิวอ่ะ
ทำไมอะมันต้องเอาก็ต้องโปรโมทหัดเรียน marketing บ้าง
แต่ตอนนี้มันเริ่มเข้าใจแล้วนะถูกไหมเพราะว่าคนเพราะว่าคนมันกินเอามาอีกแล้วเหรอดูมาทีละอันไหมอ่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มเข้าใจละ
ไม่ก็ถ่ายจะได้ถ่ายปึ้งปังปึ้งปัง
อ่า
แวบกลับมาที่อือหืออือหืออือหือ
หรืออะไรเฮ้ย
ไปที่เจ้าของหน่อยเย้
แก
อ่ะอันนี้คือตัว signature ชื่อว่า
Signature Ken Toast
เคนทอส
Signature Ken Toast ซึ่งอันนี้คือที่เป็น
ใช่
signature เพราะ
เพราะว่ามันเป็นตัวแรกที่เราทำออกมา
อ่าให้กินกับพร้อมกับไอติม
ให้กินกับอ่าไอติมนมฮอกไกโด
พี่มีครับมา
ไอติมของเรามันจะมีความแบบหนืดหนืดเหนียวเหนียวหน่อยครับ
อ่า ฮอกไอติมฮอกไกโดเนี่ย ต้องบอกว่า ถ้าใครได้ไป
อืม
เชื่อไหมถ้าคุณจะกินไอติม
อืม
ฟินมากอีนี่คืออีนี่คือต้องร่างกายขาดน้ำตาลอยู่แล้วเพราะว่าไปหนักหน่วงมาไงเมื่อ
เอาได้น้ำตาลเข้าร่างกาย
เอาไม่นั่งลงมาเหรอ
คืน หนักหน่วงมา คือก็เลยบอกว่าถ้าใครไปที่ไปกินไอศครีม
หืม คาราเมลมันแบบ
อืมอ่าอย่างอ่าพี่มี่เล่า
มันหอมมากอ่ะ มันเหมือนแบบเอาคาราเมลไป smoke ก่อนหรือแบบไปทำอะไรวะ มันมีกลิ่นแบบ smoky ไงก็ไม่รู้อ่ะ
อืม แล้ว
ไอ้นี่ก็เนื้อเนียนแบบ
แล้วข้าง ใช่
โหหนืดมากเลยอ่ะ
ใช่มันจะเหนืดครับ
ละมุนอ่ะ
อันหนึ่งครับ
อืม ไอศครีมละมุนนะ
อืม
ขอบคุณค่ะเป็นไงคะ
แม่งอร่อยมากอ่ะ อร่อยมาก
เนาะ
คือมันจะไม่เหมือนกับ honey toast ที่เราเคยกิน
อืม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
อันนั้นนะ honey toast เนี่ยหวานมันก็คือจะหวานโดดๆนะ
อือหือ
อันนี้มันจะมีความเข้มข้นเนาะ
อืม
แล้วมันจะมีความหอมของน้ำตาลที่ คือคาราเมลมันก็คือน้ำตาลที่มันมีการเอาไปเคี่ยวเนาะ
ใช่ น้ำตาลเนยอืม
อืมและไอติมฮอกไกโดนี่มันขึ้นชื่ออยู่แล้วอย่างที่บอกนะเชื่อไหม
เออ
อืม
เออไอ้นี่ชอบ
พี่ไปฮอกไกโดนะ เข้าร้านไหนแม่งก็อร่อย
เออใช่
เพราะเขาคือไอติมฮอกไกโด
ไอ้นี่กิน
ใช่ใช่
กินทุกวันทุกเวลา
พี่หันไปถามพี่มี่ว่าพี่มี่ ทำไมไอติมมันอร่อยอย่างวะคือร้านเนี่ยเป็นร้านแบบ
อืม
ธรรมดาอืม
ข้างทางทั่วไปอ่ะบอกเฮ้ยทำไมมันอร่อยวะพี่มี่ก็บอกก็มึงอยู่ฮอกไกโดไง ไอติมฮอกไกโดมันน่าอร่อยอยู่แล้ว
เออเออ
อืม
อืม
อาชิมต่อไหม
อันนี้นะ
อันนี้เด็ด
ห้าดาวถ้าไม่สั่งถือว่าไม่ได้มาที่เคนภูปังเลยเว้ยโคตรอร่อยเลย
อ่ะ
อืม
เข้าใจแล้วว่าทำไมมึงกินคนเดียวสองจานพี่กินหมดนะ
เออผมกินครั้งแรกคือแบบเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม เอารสชาตินี้เลย
รสชาตินี้เลย
อร่อย
อืมมันอร่อยมาก
อืม
โคตรอร่อยเลย
ตัวนี้คืออะไรคะ
อ่ะต่อเลย
อันนี้เป็น French toast ครับ crème brûlée แล้วก็เป็นไอศครีมอะโวคาโด
อ่า
อ่ะพี่มีก่อนเลย
crème brûlée แบบดูดีเนาะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
crème brûlée
อันนี้เป็น crème brûlée
แฮมโบเล่แปลว่าอะไร
crème brûlée ก็คือเป็นขนมอย่างหนึ่ง
อืมขนม
มันคืออะไรแฮมโบเล่มัน
ที่แบบเอามาแบบ
อ่ามันมันเอาไป toss
burn
เออ
ครับ
อ่
เออ
ทอดทอดข้างบน
า
feel อันนี้มันก็จะมีความแบบนุ่มๆนัวๆจะคนละแบบกับอันนี้เลยครับ
พี่ชอบกิน
เพราะพี่มี่เขาเป็นคนชอบกิน
เอาหักเลยนะ
French toast อยู่แล้ว
เออชอบกิน French toast
อ่าอืม
อืมคนละแบบเลยเนาะ
คนละแบบเลยครับคนละเรื่องใช่
มัน creamy แต่ว่าแบบ มันมีความละมุนมันมีทั้งความ fresh และความ creamy อยู่ในตัว
อืม
เฮ้ยอร่อยจังเลยอันเนี้ย
เอออร่อยวะ
อืม
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
อ๋อเนี่ยแล้วมันไม่หวานมากชอบแบบมันตรงที่
<laughs> ใช่ทุกทุกอย่างจะแบบไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
เพราะ crème brûlée มันบางทีแบบมันจะหวานเกินเนาะอันนี้
มิติของรสชาติอ่ะไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยอ่ะ
แล้ว
ใช่
อันนี้ก็เบามันทำ
ขนมปังมันก็ไม่เหมือนกันใช่ปะ
ไม่เหมือน
ใช่อันนี้เอาไป toast กับคาราเมลอันนี้เอามา toast กับไข่
ถ้าสมมติว่าใครชอบแบบ
อืม
creamy creamy อันนี้ได้เลย
<laughs>
ผมแม่งอร่อยว่ะเคน
คือไอไอขนมโชโชกุปังอันเนี้ยมันเวลามันเอาไป
คิดคือละเอียดอยู่
cooking อ่ะมันมันอร่อยพี่พี่ซี
มันได้ยินตอนนี้มันอร่อยมาก
เออ ต้อง test รสชาติจะขนาดไหนว่าเคนถึงจะได้แบบนี้ได้อ่ะ
โอ้โห ผมกินไป ผมน่าจะกินไปหลายร้อยชิ้นแล้วอ่ะ <laughs> จริง
จริงเหรอ เพราะว่ากว่ามันจะได้รสชาติอย่างเงี้ย
ออกกำลังกาย
อืม
อืม
เนาะละมุน
อืม
มากอันเนี้ย อันนี้เป็นไอศครีมอะไรนะ
อะโวคา
อะ
อะ
โดครับ
โวคาโด
โวคาโดอ๋อเหรอ
มันถึงได้รู้สึกว่าละมุนครีมครีมแบบ
ขอกินแบบเออเออมันมีความ creamy
ใช่
fresh
เนาะ
ใช่
เนาะ
อันต่อไป
butter toast อันนี้จะเป็นไอศครีมวานิลาครับแล้วก็เป็น butter toast อันนี้เป็นคูนาฟ่าก็เหมือน feel คล้ายๆช็อกโกแลตดูไบ
อ่าถามจริงตอนนี้เบื่อขนมปังยัง
มันจะใช่ ก็กินเกือบทุกวันนะพี่ซี
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเราก็เข้าสาขาเนาะเราก็ชิมเราต้องมาชิมตลอดอาจจะแห้งๆหน่อยถ้าแบบนี้
เออ
แต่ก็ได้อยู่แล้วแต่คนชอบ
มันฟินมาก
อยากได้น้ำตาลนะเด็ก ไอ้เขียวๆนี่มันคืออะไรนะเนี่ย
<laughs>
ไอ้นี่ไง เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอคูนาฟ่าครับพิตาชิโ
ไม่รู้จัก
มันกำลัง
อมันเป็นพิตาชิโอกับกับ
อ๋อถั่วพิทาชิโอ
แม่นี้มันจะมีความกรุบกรุบกรุบแม่นี้ไม่เคยกินกิน
ใช่
ขออนุญาตนะครับอาจจะดูเละเทะหน่อย
มันก็จะมันๆนะมันๆกรึบๆแล้วก็ตัดเข้มๆด้วยมูสช็อกโกแลต
เออ เออก็เอามาเข้ากันได้ดีเนาะ
อืม
แล้วช็อกโกแลตมันอร่อยว่ะ
ใช่จะทำเข้มหน่อยให้มันมาแบบเป็นตัดอีกทีหนึ่ง
อืม
สิ่งที่ชอบมากๆเลยนะของเคนภูปังคือมันไม่หวานแบบ
อืม
อืม
กินไม่ได้อ่ะ
เนาะ มันไม่กินไปเลี่ยนๆอ่ะ
อืม
แล้วรู้สึกว่าเป็น toast ในปริมาณที่กูไม่ตกใจอ่ะ
<laughs>
อ๋อเออเออ
เคยเห็น toast แบบ
เออเออเออ
มันจะกินยังไงวะ แล้วก็กินไม่หมดอันนี้เป็นปริมาณที่เรากินได้อ่ะ
อันนี้แบบกำลังดี
อืม
เลย
อืมกำลังแบบโอเคเลยอ่ะ
ไอศครีมอร่อยเลยว่ะ
มากินแบบแชร์กับเพื่อนก็กำลังดีครับกินคนเดียวก็ชิลๆได้
เนาะ จะได้ไม่
ทีนี้
ได้อยู่
ต้องแบบ
พอพอพอเมื่อกี้พี่กินบอกว่า
ครับ
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะแล้วทีนี้มันขยายสาขาอะไรไปต่อทีนี้พอมันมันมันจุดติดแล้วมันจุดเลยไหม
อันนี้มันก็เป็นการเรียนรู้ของเราอีกแบบหนึ่งพี่ซีคือ
คือ
เราต้องจุดมันไปเรื่อยๆแบรนด์เราเข้ากรุงเทพได้เจ็ดเดือน
อืม
ถือว่าแบรนด์อายุน้อยมากซึ่งจริงๆแบรนด์ที่มันจะโตผมคิดว่าต้องใช้เวลาประมาณสามปี
อืม อืม
ค่ะ
ถึงจะแบบดูโตหน่อยแต่นี่คือแบบแบรนด์แบรนด์ baby อ่ะ
อืม
อือฮึ
ก็เลยต้องต้องเลี้ยง
อืมเราจุดไฟอยู่ตลอดเวลา
จุดไปเรื่อยๆใช่ครับก็
อะไรที่มันยากที่สุดเลยสำหรับเคนในการทำธุรกิจเพราะพี่รับรู้ได้ว่าเคนภูปังนี่คือแบบเหมือนเป็นสุดป้ายของเคนภูภูมิยังไงไม่รู้อะ
<laughs> เออมันมันกลายเป็นมันกลายเป็นธุรกิจที่ ที่เราทำแล้วเราเห็นแสงสว่าง
อืม
ตรงปลายๆอยู่ตลอดอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
เรารู้สึกว่าเราเรามีไอเดียกับมันแล้วก็เราสามารถที่จะไปกับมันต่อได้แต่ความยากของมันก็คือการที่ต้องจุดมันตลอดจนกว่า
อืม อืม
อืม
แบรนด์เราจะโตพี่ซี
นะ
หมายถึงว่าตัวเองเหรอ
ทั้งตัวเองทั้งแบรนด์อืม
แบรนด์นะ ไอการเริ่มต้นบางทีมันก็มีความปังในตัวนะแต่การที่จะทำให้
อืมใน
ใช่
มันคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆอ่ะ
ทำต่อไป ยากเหมือนกันนะพี่ซี
ให้มัน grow ต่อไปอ่ะ
มันเหมือนแบบถ้าสมมติว่าฝันคุณไม่จริงจริงๆอ่ะถ้าคุณไม่เชื่อในฝันคุณน่ะ
อืม ใช่
มันไม่อยู่มันอยู่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคุณ
ใช่
มันไม่ใช่ว่าทำธุรกิจแล้วแบบ เฮ้ย ไม่ได้เงินว่ะ เลิกเลยดีกว่า
อืม ใช่ครับก็จริงๆผมว่าจุดแข็งของผมกับกับ partner ของผมคือเราพยายามมองบวก
อืม
มองบวก
อืม
แบบปล่อยแบบปล่อยพลังบวกให้กันเยอะๆเหมือนแบบเออให้กำลังใจกันแล้วก็
อืม
ช่วยกันคำทางไปอะไรเงี้ยเราบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเราต้องสู้อะแต่แต่เราสู้แบบในมุมบวกๆไปดี
อืม
อืม
กว่าอะไรเงี้ย
อร่อยชิบหาย ตายห่าแล้วกู อย่างนี้
ว้าว
<laughs> สดชื่
fresh
น
นะ มันแววตามันควิ้งเลยนะ
สดชื่น
อร่อยมากตื่นเลย
อ่ะ ขออีกอันหนึ่งอันสุดท้าย
อัน
อันนี้อะไรนะ
เดี๋ยวพี่จะกลับไปกินคาราเมลแล้ว
สุดท้าย
ยูสุ
ยูสุครับ
โยสุโยสุ
ครับ
อันนี้คือเป็นมะม่วงที่มาจากสวนตัวเอง
ใช่ครับ
พี่ซีนี่ชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงมาก
ผมก็ชอบผมเลยไปปลูกมะม่วงอ่ะ
อืม อ้าวมีเยอะ
อืม
อืม
<laughs> แล้วจังหวะมันพอดีพอดีเลยที่แบบว่าเป็นล็อตแรก
เออ
อ่ะฮะ
ของของสวนที่มันออกมาก็เลย
อ่าเอามาเลย
เอามาทำเลยครับ
อยู่ อยู่ อยู่ตรงกลางไว้นะ แล้วยื่นหน้าเข้ามา
ฮะ
เป็นส่วน เป็นแบบว่า เป็นก้างขวางคอมาก อืม เป็นไง มีโมเมนต์แบบนี้บ้างไหม
มีมีมีบ่อยขึ้นเยอะแล้วนะ
เออ
ไหนเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไง
ไอ้หนู ไอ้หนู
ครับ
ตอนที่พี่เห็นเนี่ย
ครับ
บอกเลยว่าใจหายเลยนะ
อุ้ยอย่าว่าแต่พี่เลย
มันยังไงวะ
<laughs> ผมก็หวิวเหมือนกัน
วันนั้นนะบอกเลยแม่งตกใจมาก พี่ดู ยื่นให้พี่ดู ชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย ใครเป็นคนอยู่ๆบอกว่า
<laughs>
อ่ะโอเค ถ้างั้น
พออย่างเงี้ยเหรอ
เบรกก่อน
เขา
แล้วมันเป็นยังไงวะ
ช็อกผมก็รู้วันนั้น
เหรอ
เขาบอกเขาเขาบอกเขาจะตอบวันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะตอบอย่างนี้นะ
อ้าวเหรอ
เหมือนกับระหว่างเรามันก็ยังไม่ได้คุยกันชัดเจนอะไรขนาดนั้นหรอ
ใช่เขาบอกก่อนสัมภาษณ์เขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะตอบสัมภาษณ์ประมาณนี้นะ
แล้วพอเขาพูดแบบนั้นแล้วมันเป็นยังไงเคมี
ก็ชาเหมือนกันนะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าแบบ
ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงตรงนี้ปะเนาะ
เออเราเราเราไม่ได้คิดว่ามันจะแบบมาถึงปั๊บแบบแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็แบบ
อืม เออ
แต่ใจเราอะ ใจเรามันใจเรามันเขาอยู่แล้วไง
อืม
เราก็เลยแบบโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็แก้ลองลองแก้ปัญหาดูอะไร
เออแล้วแก้แล้วแก้ยังไง
ก็
ผมเห็นในไอจีคุณเนี้ยนี่มึงทำมึงเอออะไรอย่าง
จีบใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ก็แบบ
เงี้ย
ก็คือเริ่มต้นใหม่
ว่า
เออมันยัง
อะ
ก็เออเริ่มต้นใหม่
ไงวะมันยังไง
เริ่มต้นใหม่เอาใหม่
เริ่มต้นใหม่พี่ซีเหมือนแบบเราเราจีบผู้หญิงคนหนึ่งใหม่เลยอะแบบเออชวนหาร้านข้าวเฮ้ยร้านนี้ดูดีนะอันนี้เธอเธอ
เออ
ดีอ่
เออ
ส่งไปอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ะ
เออ
อยากโดนจีบใหม่
โอเคไปกินร้าน
เออ
อ่ะ
นี้ใหม่เออกินร้านนี้
เออเออเออ
อยากโดนจีบใหม่อ่ะเอออยากมันไอ้ยคนเรามันไม่ได้โดนจีบนานแล้วนะ
ไหมแล้วก็แบบ เออ เออ
ไม่ใช่โดนจีบนานแล้ว
พอพอพอไม่ต้องพูดอะไรพอพอพอไม่ต้องพูดอะไร อาเคนต่อ รู้เลยว่าจะพูดอะไร
เออเออแล้วไงแล้วไงแล้วไง
แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไง
เออ
แล้วไง
แล้วก็เออก็เริ่มส่งให้เขาดูนู่นนี่นั่นพอ อ่าโอเคเขาไปพอเขาไปเสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็เริ่มแบบเออมีเวลาให้เขามากขึ้น
เออ
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าอีกสิ่งสำคัญหนึ่งก็คือมันก็เป็นเหมือน แรงผลักดันให้ผมแบบต้องพิสูจน์ตัวเองอีกหลายๆอย่างพี่ซีคือ
อืมอืมอืม
กับเขา
กลับมาแล้วอ่ะกับตัวเองด้วยนะ
กับตัวเอง
อืม
ก็เลยแบบค่อยๆแบบ ไปทำนู่นทำนี่สร้างนู่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมเออ
อืม
แล้วเป็นไงวันนี้เขาได้เห็นเคนภูปังเนี่ย ถามจริงเขาภูมิใจในตัวเราไหม
เออยังไม่เคยถามเขาเลยนะแต่ก็
โทรหาดิ
โทรหาเลยเหรอ <laughs> น่าจะว่างอยู่นะ
เขาว่างวะล่ะ แล้วพิมพ์ว่าอะไรรู้ไหม
<laughs>
โคตรอยาก โคตรอยากให้ดูเลย
อันนี้แบบติต่าง
พิมพ์ว่าอะไรรู้ไหม
ติต่างติต่าง
เมื่อกี้เดี๋ยวนะเอสเธอร์แป๊บนึงเอสเธอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วง
เออ
อ๋อเหร
ล่วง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 
รวม
อ
ตอนแรกพี่ก็เป็นห่วงรู้ป่ะแต่ตอนนี้พี่ไม่ห่วงแล้วเพราะว่าไอ้เคนมันเมมว่า wife เมมว่า wife
มึงก็จะเสร็จไปดูนะ
พี่ไม่ห่วงแล้วเออ
เออ
เมมชื่อไว้ขู่ก่อนไงขู่ไว้
ขู่ขู่ไว้
ผู้ขู่ไว้
ขู่ไว้เอสเธอร์พี่ถามหน่อยได้ไหมไอตอนที่แบบว่าคือพี่กับพี่มี่เนี่ยคือตกใจมากรู้ป่ะตั้งแต่ตอนนู้นแล้วอะ
เออเรารักคู่นี้อ่ะ
เออตอนนั้นว่าพี่รักหนูสองคนมากแล้วแบบตอนที่หนูให้สัมภาษณ์ว่า take a break ห่างกันสักพักห่างกันสักพักเนี่ยคือตอนนั้นคือมันเป็นยังไงนะ moment นั้นอะ
มันน่าจะเป็นช่วงที่แบบว่า ต่างคนต่าง ทำงานของตัวเองแบบว่าเยอะจนแบบว่าลืมลืม คนที่อยู่ข้างๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นความเคยชินพอมันเป็นความเคยชินไป มันก็แบบ เออ เราก็ไม่ต้องมีกันและกันก็ได้มั้งเนาะถ้าจะเป็นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความรู้สึกแบบนี้ค่ะ
เออ แต่สุดท้ายแล้วคุณเคนภูภูมิบอกว่าเขาไม่มีทางยอมเขาจะกลับมาจีบหนูใหม่อีกครั้งหนึ่งมันเป็นไงจริงๆมันดีขึ้นไหม
ค่ะ
เออมันยังไงมันยังไง
ดีขึ้น
ตาขี้เสือก
ดีขึ้นพี่เคนสัมผัสได้คือพี่เคนโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ
อ่าได้ผล
อืม
ไม่มันเป็นแผนของเราบ้างจริงๆเอสเธอร์มันเป็นแผน ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราจริงๆเราก็จำเขาได้เลยแล้วให้เขาทักมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นแผนหนูบ้างจริง
ไม่ ไม่ใช
เอ่อ
เออเขาเขาบอกว่าเขาการไปที่อังกฤษครั้งนี้เขากลับมาเขาต้องมีผลงานให้ประจักษ์แล้ววันนี้เคนภูปังคือเดือดสัตว์ ภูมิใจไหมเอาจริงภูมิใจไหมเอาตรงๆเอาจริงเอาจริง
เออ หัวเราะ
ก็ภูมิใจค่ะพี่
น่ารัก
เออเป็นแบบพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ตลอดไปมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นนะจ๊ะน้องจ๊ะ
นะจ๊ะ
นี่เหมือนเหมือนแม่ชมลูกมากกว่านะเนี่ย feel เนี้ยเหมือนแม่ชมลูกโอเคขอบคุณมากเอสเธอร์น้องตอนนี้มันน่าจะอยู่ข้างใต้นั่นแหละมันก็เลยสัญญาณไม่ดี ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะแล้วมีโอกาสเดี๋ยวได้เจอกันนะ
ค่ะ
บายบาย
ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะพี่เอมี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
โอเค
โอเคบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อ๋อ
แต่พี่บอกเลยว่า อย่างที่เมื่อกี้เอสเธอร์เขาพูดเลยนะพี่รู้สึกว่าวันนี้เคนแม่งโตขึ้นเยอะมากว่ะรู้สึกว่า
ครับ
firm กว่าเดิมหลายเท่าเลยในเรื่องของความคิดเนาะพี่มี่เนาะ
อืม
เออ
พอกลับมาแล้วมัน มันเป็นยังไงมันดีขึ้นไหมมันแบบ
มันก็มันก็ค่อยๆดีขึ้นครับพี่พี่มี่
เหมือนพอมันห่างกันแล้วพอคนเรามันกลับมาพี่ว่ามันจะมันจะดีขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนแต่แต่ละคนก็ก็จะปรับเข้าอืมเข้าตรงกลางมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแข็งแรงขึ้นอืม
วันนี้ถือว่าแบบ landing แล้วไหมในเรื่องของความรักนะตอนนี้
ก็ landing แล้วครับพี่ผมว่าโอเคแล้วตอนนี้ก็มาแบบทำเนี่ยแหละทำสร้างงานสร้างอาชีพ
อืมอืมอืม
อ่าฮะอืม
เออเออ
อืมผมว่าก็ก็ก็สนุกดีนะผมชอบ
อืม
อืม
จะแต่งไหม
แต่งดิ
เมื่อไหร่อ่ะ
ก็จริงๆนะถ้า plan จริงๆก็ก็ควรจะปลายปีหน้านะถ้า plan แบบว่าที่อยากอะนะ
อืม
แต่ก็พยายามหาเงินอยู่
เฮ้ยมันไม่ต้องใช้เยอะเชื่อเปลืองเชื่อพี่เอาประมาณว่าเอาประมาณนึงอ่ะ
<laughs>
เออ
เอาประมาณนึงอ่ะ
เออแต่แต่แบบเล็ก
เออ
ถูกดีแล้ว
ๆเล็กๆเล็ก
ไม่ไม่ไม่ต้องใหญ่
ไม่ต้องใหญ่แม่ง
ๆห้าสิบคนแขกพอแค่นี้ละ
อืมเนาะเอาแค่แบบเพื่อน
อ่าได้มีกูมีกูหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าประมาณนี้กำลังดี
<laughs> เออ
กำลังดีเพราะว่าเราสองคนน่ะ
อืม
รู้สึกเอาเงินไปเอาเงินมาทำธุรกิจนี่ดีกว่าแล้ว
เออ
อืม
ยิ่งเราเป็นนักธุรกิจเราจะเห็นนะเม็ดเงินน่ะ
ใช่ใช่
เอาเงินมาทำ
จะใช้สักบาทอ่ะ
อืม
แม่งจะเห็นเลยจากเมื่อก่อนเราก็
ใช่ เออจริงพี่
รายได้รายจ่ายแม่งกระเป๋าเดียวกัน
เออ
ใช่
นึกออกไหมเราจะไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะฝากเคนภูปังหน่อยครับพี่เคน
ใช่ ครับผมฝากเคนภูปัง Toast and Ice Cream ด้วยนะครับตอนนี้ก็มีห้าสาขานะครับมีสาขาหาดใหญ่นะครับแล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ The Mall Life Store บางกะปินะครับสามย่านมิตรทาวน์แล้วก็ The Mall Life Store บางแคนะครับผมก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
เย
ขอบคุ้ณครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ดีใจด้วยนะน้อง
ครับพี่ซีขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเ
ขอให้แบบ
ขอบคุณครับพี่มี่
คน้องรักน้องรัก
เปิดอีกเยอะๆๆนะ
ดีดีดี
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคฝากไปด้วยครับกดกดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อพวกเราโคตรอร่อย
เออ
ไม่มาไม่ได้เคนภูปัง